บ่าวไก่ เจ้าอยู่บ้านบ่
อ๋อ อยู่ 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 ว่าจั่งใด
เออ สิมีพัสดุไปน่ะ เจ้ารับให้ฉันแหน่เด้อ
พัสดุอิหยังอีก สั่งอิหยังมาอีกล่ะบาดนี้
ฉันอยู่ข้างนอก ฉันออกมาข้างนอก บักม่วง บักม่วง บักม่วงสามรสนี่ล่ะ
บักม่วงสามรส ป๊าด นี่สั่งมาหลายแท้ สิมาง่ายบ่ล่ะบาดนี้
รับให้แน่ โอ้ย มันสิหลายหยัง ประสาบักม่วงสามรสหนึ่งอะ
บ่หลายจั่งใด แต่คือว่าสั่งมาตั้งสามรสพุ้น โอ้ย ก็หลายเนาะ คือบ่สั่งมาส่ำกินก็พอก็บ่
โลเดียว บักม่วงด้ามโลเนี่ย
สิมาโลเดียวจั่งใด บัดว่าคือว่าสั่งบักม่วงสามรสพุ้น ป๊าด มันบ่ สมาสิกินเบิดบาดนี่ ปะโธ่ ปะโธ่ บ่แม่นสามรถกระบะพุ้นติ
โอ้ย จั่งแม่นปึกเนาะ มะม่วงสามรส รสเปรี้ยวหวาน เค็มนั่นน่ะ โอ้ย จั่งแม่นเจ้าปึกเนาะบ่าวไก่ เออ แค่นี้ละ จะไป
เอ้า ติ จักแล้ว ก็ว่าได้ยินว่าสามรถ สามรถเนาะ ว่าคือว่าสามรถกระบะ สามรถหกล้อนี่ เว้ย เจ้าก็บ่เว้าให้รู้เรื่องเลยเว้ย
จะไปไสล่ะ ถ้ารับของให้แน่นั่นน่ะ อุ้ย ปึกได้ใจจริงๆ เจ้านี่ อีห่าเอ้ย
เออ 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 บ่ไปไสดอก อยู่นี่ล่ะ มาหยังบ่นี่ เออ สิเบิ่งให้ดอก บักม่วงสามรส โอ้ย ตื่นเบิด โอ้ย มันสิกินเบิดนี่หว่า โอ้ย เอา แค่นี้ละ
Oh my God.